ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Piewsuay อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะชวนเพื่อนๆมาแต่งหน้าไปทำงานกันสำหรับวันนี้นะคะเบลจะแต่งหน้าไปทำงานยังไงงั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า และครีมกันแดดที่เปียวเลือกใช้วันนี้เป็นของมิซูมินะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  สี่บวกเลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะเวลาเราทาลงไปแล้วเนาะ จะปรับผิวหน้าของเราให้ขาวขึ้นในหนึ่งระดับนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดเนื้อน้ำนะคะ นี่เลย ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาด้วยลิปสติกของศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ สีเบอร์ ยี่สิบสอง ค่ะ สีนี้จะออกเป็นสีแนวส้มอิฐหน่อยนะคะ กลบรอยคล้ำใต้ตาของเราไปเลยค่ะ วันนี้เบลหยิบคุชชั่นจีนตัวนี้นะคะ ที่เบลเคยรีวิวไว้มาใช้ เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ แท็บลงไปที่บริเวณผิวหน้าของเราได้เลยค่ะ คุชชั่นรุ่นนี้นะคะ เบลแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆนะคะ หาพับคุชชั่นตัวแยกนะคะ มาใช้คู่กับเขา รับรองว่าเพื่อนๆจะได้ feel ที่ลงคุชชั่นที่แบบว่าดีมากๆเลย เนียนปกปิดมากๆเลยค่ะ แท็บไปเรื่อยๆผิวดูเหมือนพลาสติกเนอะทุกคน ดูขาวๆเนียนๆยังไงก็ไม่รู้ แล้ววันนี้นะคะเบลก็จะใช้ฟองน้ำที่ใช้ลงรองพื้นนะคะ แท็บไปที่บริเวณผิวหน้าอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้ได้ผิวที่เนียนกรุบยิ่งกว่าเดิมเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องงานผิวนะคะ เบลแนะนำเจ้าคุชชั่นตัวนี้เลย แป้งที่ใช้เซ็ตผิวหน้าวันนี้เป็นแป้งเจ้านางนะคะ คุมมันเนียนตลอดทั้งวันเลยค่ะ ระหว่างนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของเปียวนะคะ เลื่อนลงไปกดปุ่มติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอหน้าค่ะ และใช้แปรงปัดซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ คิ้วมาแล้ว เป็นไงเพื่อนๆหน้าเนียนปะล่ะ ไป ลงแก้มวันนี้ค่ะ เบลใช้เป็น โฟร์ ยู ทู เนื้อครีมนะคะ ตัวนี้สีสวยมาก ละมุนตุ้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่แท็บลงไปบนบริเวณหน้าแก้มนะคะ และขึ้นไปตรงขมับเล็กน้อยค่ะ สีแก้มน่ารักมาก so cute สุดๆไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปแต่งตาค่ะ ลงคอนซีลเลอร์ไปที่เปลือกตาก่อนนะคะ เพื่อให้สีอายแชโดว์ของเรานั้นติดทนชัดตลอดทั้งวันค่ะ วันนี้นะคะเบลเลือกใช้ palette ตัวนี้ค่ะ วันนี้จะแต่งหน้าออกมาเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่สามารถแต่งได้ทุกวี่ทุกวัน แล้วก็สามารถแต่งออกงานได้เลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะว่าเบลแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ลงไปที่บริเวณเปลือกตาของเราให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ บล็อกไปที่บริเวณหางตานะคะ ตรงชั้นพับตา และอย่าลืมทาใต้ตาล่างด้วยนะคะ ให้เชื่อมกันค่ะ ต่อไปค่ะ เปียวก็จะใช้ shimmer ที่เป็นเนื้อดินน้ำมันใน palette นะคะ ลงไปที่บริเวณกลางเปลือกตาและบริเวณหัวตาค่ะ ให้เกิดความมีประกายค่ะ ลุคนี้แต่งง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้แค่สามสีเท่านั้น ใช้แปรงหัวเล็กๆค่ะ จิ้มไปที่สี shimmer สีเดิมนะคะ ลงไปที่บริเวณหัวตาเลยค่ะ จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์เพิ่มความคมชัดให้ดวงตานะคะ กรีดตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ปัดแก้มเพิ่มความชมพูวิ้งวับขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ ปัดไปที่บริเวณหน้าแก้มแบบนี้เลยนะคะ ลิปสติกวันนี้เปียวเลือกใช้เป็นของศรีจันทร์เหมือนเดิมค่ะ เป็นสีส้มอิฐนะคะ ลงไปที่บริเวณริมฝีปากค่ะ และใช้มือ tap ให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นใช้ฟองน้ำค่ะ tap ลงไปที่บริเวณปากเราอีกหนึ่งรอบนะคะ และใช้ลิปสติกตัวเดิมค่ะ ทับไปอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อความติดทนนานตลอดทั้งวันค่ะ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไฮไลท์หนังปลาทูบนหน้านะคะ ความเงาต้องสะท้อนแสงกระทบกับแดดให้แสบตาชาวบ้านชาวช่องกันไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลุคนี้เปียวขอตั้งชื่อว่าลุคแต่งหน้าไปทำงานในวันจันทร์ของเปียวละกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง Piewsuay ไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์คุยกันด้านล่างเลย บ๊ายบาย